ในกรณีที่คุณกำลังใช้งานโปรแกรมอยู่ แต่ปรากฏว่าสำนักงานของคุณเกิดไฟตกหรือว่าไฟดับ หรือว่าเครื่องแฮงก์ ทำให้คุณต้องรีสตาร์ทเครื่องใหม่ พอกลับเข้ามาในโปรแกรมอีกครั้ง ปรากฏว่าข้อมูลบางส่วนนั้นหายไป หรือข้อมูลล่าสุดไม่แสดงขึ้นมาให้เห็น ในตัวโปรแกรม Express นั้นได้มีการเตรียมเมนูสำหรับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นไว้ให้แล้ว โดยเริ่มจากการจัดเรียงข้อมูล เมนูที่ใช้ก็คือเมนูอื่นๆ ข้อ หนึ่ง จัดการแฟ้มข้อมูล จากนั้นเลือกข้อ หก จัดเรียงข้อมูล ถ้าหากคุณต้องการจัดเรียงไฟล์ทุกไฟล์ ให้คุณเลือกปุ่มทุกระบบ โปรแกรมก็จะทำการจัดเรียงข้อมูลให้ทุกระบบ คำแนะนำเพิ่มเติม คุณสามารถคลิกที่ปุ่มแพ็คข้อมูล และปุ่มซ่อมแซมข้อมูล ทำเครื่องหมายถูกไว้ เพื่อโปรแกรมจะได้ทำการซ่อมแซมข้อมูลที่เสียหาย หรือทำการลบข้อมูลที่ไม่จำเป็นออก จากนั้นคลิกที่ปุ่มทำงาน โปรแกรมก็จะทำการคำนวณให้ เมื่อเรียบร้อยโปรแกรมก็จะขึ้นกรอบมาเพื่อบอกกับเรา จากนั้นคลิกตกลง สำหรับการจัดเรียงข้อมูลตรงนี้แนะนำนะคะว่าให้ทำทุกวันเลย ซึ่งอาจจะทำตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก่อนเลิกงานก็ได้ค่ะ คลิกเลิก